สวัสดีค่ะ บิววรการค่ะ วันนี้จะมาเป็นพยานหลังที่เรียน JMA จบนะคะ ว่าชีวิตของบิวนั้นได้รับอะไรบ้างในการเรียน JMA ครั้งนี้นะคะ ก็หนึ่งเลยก็คือทำให้บิวนั้นเปลี่ยนมุมมองในการมองกับผู้คนที่เราได้พบเจอนะคะ เรามองตามพระคำของพระเจ้า เราไม่ได้จดจ่อที่การกระทำของพวกเขา แต่เราจดจ่อที่พระคำของพระเจ้านะคะ สิ่งนี้ทำให้บิวชัดเจนมากขึ้น แล้วก็มีสันติสุขมากขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากมายนะคะ และสองเลยก็คือทำให้บิวนั้นมีสติในการรับข้อมูลต่างๆนะคะ สามารถแยกแยะออกได้ว่าข้อมูลไหนตรงตามพระคำของพระเจ้า และข้อมูลไหนไม่ตรงตามพระคำของพระเจ้านะคะ เราสามารถตัดออกจากชีวิตของเราได้นะคะ ข้อมูลที่ไม่ได้ตรงตามพระคำของพระเจ้านะคะ เราสามารถเลือกชีวิตของเราเองได้นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้านั้นประทานสิทธิอำนาจให้เรานั้นมีสิทธิในการที่จะเลือกชีวิตของเรานะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากมายค่ะ แล้วก็ทำให้เรานั้น ฟังเสียงของพระเจ้ามากขึ้น ว่าพระเจ้านั้นต้องการตระหนักถึงอะไร พระเจ้านั้นอยากให้เราไปในทิศทางไหน พระเจ้านั้นต้องการให้เราทำอะไรนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่สิ่งนี้ทำให้บิวชัดเจนแล้วก็คิดมากขึ้นนะคะ ว่าในทุกๆวันเนี่ยเรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไรนะคะ แล้วเราเรียนพระคำของพระเจ้าเพื่ออะไรนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้า พระคำของพระเจ้าไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะคะ ในเมื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราแล้วเราสามารถที่แบ่งปันให้กับผู้คนที่เราพบเจอทุกๆวันนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสิ่งนี้ทำให้บิวตระหนักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้บิวนั้นได้เรียนรู้ชีวิตที่ให้เกียรติแล้วก็ได้รับเกียรตินะคะ ยิ่งเราได้เรียนรู้ชีวิตที่ให้เกียรติแล้วก็ได้รับเกียรตินะคะทำให้บิวนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในการวางท่าทีของบิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานนะคะ ผู้คนที่เราได้พบเจอนะคะ แน่นอนว่าพวกเขาเองนั้นไม่ได้รู้จักความรักของพระเจ้า และพวกเขาเองนั้นจะติดกับเนื้อหนังมากเกินไป แล้วเขาจะมีท่าทีในการพูดการจาเขาจะยึดหลักความต้องการของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ แน่นอนว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนพวกเขาเหล่านั้นได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนตัวเราเองได้ เพราะว่าเราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ เราเป็นคนใหม่ เราจะยึดพระคำของพระเจ้า แล้วเราจะวางท่าทีตามพระคำของพระเจ้านะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสิ่งนี้ทำให้ผู้คนที่เราได้พบเจอนั้น ยิ่งเราวางท่าทีที่ถูกต้องตามพระคำของพระเจ้านะคะ ผู้คนที่เราได้พบเจอ พวกเขาเองนั้นจะเห็นความรักของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเรานะคะ แล้วพวกเขาก็จะสนใจในชีวิตของเราในที่ทำงานของบิวนะคะ ก็มีคนนึงที่มาถามบิวว่าทำไมเธอถึงแตกต่างจากคนอื่น แล้วบิวก็เลยตอบกับเขาว่าบิวเป็นคริสเตียน บิวมีความรักของพระเจ้านะคะ ก็เลยทำให้เขานั้นสนใจเรามากขึ้น แล้วก็เขาก็มาถามอยู่ว่าทำไมเธอทำงานเหนื่อยทั้งวัน แต่ทำไมเธอมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะร้องเพลงได้ทั้งวัน เธอไม่เหนื่อยเลยอย่างเงี้ย ก็บิวก็เลยตอบว่าฉันมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้านะคะ สิ่งนี้ทำให้เรากล้าพูดมากขึ้นนะคะ ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้านะคะ แล้วท่าทีของเขาก็เปลี่ยนไปนะคะ ในการ ที่เขาอยู่กับเรานะคะ เขาก็มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะนะคะ เขาบอกว่าเรามีความสุขแล้วเขาเห็นเราแล้วเขาก็มีความสุขด้วยนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรานั้นมีท่าทีในการรับฟังพวกเขามากขึ้น เราจะไม่ใช้อารมณ์ของเราตัวเองเป็นที่ตั้ง รับฟังเขามากขึ้นว่าเขาต้องการที่จะสื่อถึงอะไร แล้วเราสามารถให้ข้อมูลกับเขาได้อย่างถูกต้องชัดเจนตามพระคำของพระเจ้านะคะ แล้วก็เรามีท่าทีในการสามารถพูดมากขึ้น ท่าทีที่เราพูดนะคะ คำพูดที่เราจะใช้กับคนที่เราเจอนะคะ ว่าตรงตามพระคำของพระเจ้าไหม ทำให้เราตระหนักมากขึ้นนะคะ ทุกคำที่เราพูดออกไปอ่าฉะนั้นบิวก็อืมอันในการที่จะพูดบิวก็คิดแล้วว่าอาคำเนี้ยมันสมควรพูดไหมอ่าถ้าพูดแล้วมันจะกระทบกับอีกคนนึงหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ตรงตามพระคำของพระเจ้าบิวก็จะไม่พูดนะคะ ก็สิ่งนี้ก็ทำให้บิวตระหนักมากขึ้น แล้วก็ใช้ในชีวิตของบิวมากขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วก็เราก็มีท่าทีในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราเองนั้นมีพระคำของพระเจ้าแล้วเรายึดตามพระคำของพระเจ้า คิดตามพระคำของพระเจ้า พูดตามพระคำของพระเจ้า แล้วทำตามพระคำของพระเจ้า ชีวิตของเรานั้นในการวัดท่าทีของเรานั้น ก็เป็นไปตามพระคำของพระเจ้านะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากมายนะคะ แล้วก็ทำให้บิวนั้นได้รู้มากขึ้นว่าเราเนี่ยมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไรนะคะอ่าก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากมายนะคะ ก็สิ่งสำคัญเลยก็คือให้เรานั้นจดจ่อที่พระคำของพระเจ้านะคะ ให้เรานั้นรักษาพระคำของพระเจ้าในจิตใจส่วนลึกของเราไว้นะคะ ให้เรานั้นรักษาท่าทีในการรับฟังพระคำของพระเจ้าว่าพระเจ้าต้องการจะสื่อถึงอะไรนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากมายนะคะ ให้เรานั้นมองสิ่งที่ถูกต้องอ่านะคะ พูดสิ่งที่ถูกต้องยึดทุกอย่างให้อยู่ใต้พระคำของพระเจ้านะคะ ชีวิตของเรามีแต่ก้าวไปข้างหน้าขึ้นไปข้างบนอย่างแน่นอนนะคะ ชีวิตของเรานั้นไม่มีคำว่าล้มเหลวนะคะ ชีวิตของเรานั้นมีแต่สันติสุขความชื่นชมยินดีในทุกๆวันนะคะ ยิ่งเราติดสนิทกับพระคำของพระเจ้ามากเท่าไหร่นะคะ พระเจ้านั้นจะเปิดเผยสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้กับชีวิตของเรามากขึ้นเท่านั้นนะคะ พระเจ้านั้นอาจจะอวยพรชีวิตของเราอย่างมากมายนะคะ พระเจ้านั้นจะตอบคำอธิษฐานของเราทุกๆอย่างนะคะ ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากมายนะคะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายเลยก็คืออยากจะหนุนใจพี่น้องของเราทุกๆคนนะคะ หากใครที่ยังไม่รู้ว่าชีวิตของตัวเองนั้นอ่ะ มีความสุขหรือไม่มีความสุขนะคะ ก็อยากจะให้เรานั้นเปิดใจต้องรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเราให้พระเยซูนั้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะคะ ชีวิตของเรานั้นอ่ะมีแต่สันติสุขแน่นอนนะคะ ก็อยากจะให้เปิดใจดูนะคะว่าอ่ะถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้าขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็อยากจะให้เราเปิดใจดูให้เรียนรู้พระคำของพระเจ้า ให้พระคำมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรานะ ก็จะเรียบง่ายขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ